ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆที่รักธรรมชาติรักการเกษตรทุกคนทุกท่านครับ นานนะครับไม่ได้เจอกัน วันนี้ จะมานำเสนอเรื่องการเพาะเมล็ดเบาบับครับ นี่คือเมล็ดเบาบะครับเบาบับ ที่แช่น้ำไว้ 4-5 วันแล้วครับ เพราะว่าเมล็ด เบาบับเขาจะ ไอ้นั่นไม่พร้อมกันครับ การดูดซึมน้ำก็จะไม่เท่ากัน จะได้ทำให้ดูครับ นี่ครับเมล็ดเบาบะ จะมีเมล็ดใหญ่เมล็ดเล็กครับ ไอ้ที่โตๆใหญ่ๆนี่คือเขา พร้อมจะงอกแล้วครับเขาดูดน้ำเข้าไปเต็มที่แล้วครับส่วนนี้พวกเล็กๆนี่ครับ ผมต้องแช่ต่ออีกหลายวันนะ เราก็ทยอยเอาเม็ดที่ บวมเป่งนี้ครับโตๆเม็ดโตๆเนี้ย มาแกะกันครับ แกะเพื่อให้เขางอกรากออกมาได้ จะทำการแกะให้ดู นี่ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่แช่น้ำเนี่ยเขาจะงอก ยากมากครับ นะครับให้แกะออกแล้ว แกะได้ทั้งสำหรับผมแกะทั้งหัวทั้งท้ายนะครับไม่รู้ ฝั่งไหน เราก็พยายามแกะออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเล่นสูตรเขาไม่ได้ครับก่อนจะตัดเขาแต่ละโอ้มันยากนะครับแกะนี่ก็แกะยังไม่ออกเลยครับได้ออกหน่อยนึงดูเม็ดนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเราแกะไม่ได้เราก็ต้องแช่น้ำต่อนะครับแกะ นะครับเส้นสีขาวๆนะ เราต้องพยายามแกะให้หมดครับสำหรับผม แต่ละคนอาจจะ เจอสูตรไม่เหมือนกันครับ แกะออกไป สำหรับผมก็ว่าเพาะยากครับ เคยเพาะอินทผลัมมาก็มันจะง่ายกว่านี้เยอะ โหนี่ยากมาก นี่ครับ เป็นเมล็ดแบบนี้ นี่ส่วนที่เขาจะงอกขาวๆเนี่ยงอกเป็นรากกันนะ ไปมาเล่นเนี่ยบางที อีกไอ้ตัวนี้จะแกะได้เปล่าไม่รู้ครับ อ๋อได้ ครับออกมาแล้ว ผมเคยเอามาเพาะไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ สั่งมา10เมล็ดเหมือนกัน เน่าไปซะ เกินครึ่งนะครับงอกอยู่2ต้น เพราะผมไม่ได้แช่น้ำนานอย่างนี้ มันจะแข็งมากเลยครับ ต้องตะไบอะตะไบ ให้เขาเป็น นั่นเข้าไปแล้ว น้ำเขาจะซึมเข้าได้ไวขึ้นนะ ถ้าเราปล่อยมันก็ช้ากว่าจะ ผลเมล็ดเขาจะบวมจะตึงอย่างเงี้ย เราแกะอย่างนี้เราก็ต้องไปบ่มนะครับ ใช้พวกกระดาษทิชชู่ ซับน้ำแล้วก็บ่มไว้ให้เขารากงอก เพราะตอนนี้รากเขายังไม่งอกเลย นะครับ ครับวันนี้ คงได้ แค่2เม็ดนี่มั้งครับนะ พวกนี้ ยังครับต้องแช่ต่ออีก ต้องรอให้เขาบวมเป่งเลยครับ จะแกะได้ แกะไม่ได้ แบบเรามีเวลาเล่นกับเขาครับแช่ไป ให้เขาบวมก่อนให้เขาอืดอิ่มน้ำก่อนเนี่ยแล้วค่อยมาแกะกัน พอเรารอได้เราไม่รีบร้อนไปเรื่อยๆ ที่นี่ก็เก็บไป แช่น้ำต่อ เรานับวันไม่ได้ครับว่าเขาจะพร้อมที่จะ งอกเมื่อไหร่ แช่น้ำไป ส่วน นี่คือต้นที่สั่งมาเพาะเมล็ดรอบแรกครับ ได้มา2ต้น อีก2ไอ้เมล็ดนั้นยังไม่รู้ว่าจะงอกหรือเปล่า เพราะผมรีบลงดินก่อนพอแกะปุ๊บผม ลงดินไปเลย นี่ครับอายุ สักเดือนแล้วนะครับเนี่ย ส่วนในกล่องนี้ รุ่นเดียวกับเมล็ดที่ผมแกะไปนะครับเนี่ย คือเขาบวมก่อน3เมล็ดผมก็เลย เอาใส่กล่องกระดาษทิชชู่ซับน้ำ ให้เขางอกครับ ไม่รู้เขางอกหรือยัง อ๋อนี่ครับงอกแล้วครับงอกแล้ว นี่ครับ รากเขาเริ่มงอกมา ไอ้รอบก่อนผมก็แกะอย่างนี้ครับแต่เน่าโดนแดด ผมไม่ได้เก็บในร่มแล้วเราทำอย่างนี้เราต้องเก็บในร่มให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้โดนแดด ถ้าโดนแดดเขาจะมีสิทธิ์เน่ามากเลย นี่ผมว่าก็ลงดินได้แล้ว แล้วรอหน่อยก็ได้ครับเนี่ยแต่รากเขาเริ่มงอกแล้วครับรากเขาเริ่มโผล่งอกมาแล้ว นะครับรากเขาจะงอกมาแบบนี้ ส่วนน้ำแดงนี่เป็นรากส่วนที่อย่างนี้เขาจะเป็นใบครับ ไอ้สองเมล็ดนี้เราก็ ใส่ลงไปครับ ที่เราแกะได้วันนี้ แล้วก็ปิดนะครับ ตอนนี้ผมน้ำเปียกแล้วครับ แล้วก็ เก็บไว้ในที่ร่มปิดฝาให้เรียบร้อย เก็บไว้ในที่ร่ม ผมว่าสำหรับผมนะ วันสองวันผมก็ลงดินแล้ว ลง กระถางนี่ครับ ลง รอจนนี่ผมใส่แก้วกาแฟครับ ให้เขาโตกว่านี้มันจะถอดง่ายครับ เจาะรูข้างๆให้น้ำระบายแต่ตูดนี่เราจะไม่เจาะ ถ้ารากเขายาวแทงลงมาเขาจะขดอย่างนี้ จะสามารถยกทั้งดินทั้งรากเขาออกไปเลย สบายครับ นี่ชุดแรกเหมือนกันครับ10เมล็ด ตอนนี้โผล่มา2ต้นเหลืออีก2เมล็ดยังไม่โผล่ครับ แต่เราสั่งมาใหม่อีกเนี่ยชุดนี้ที่แกะไปนะครับ10เมล็ดเหมือนกัน เราก็ต้องรอดูนะครับว่าการเพาะของผมรอบนี้จะประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับรอดูว่า10เมล็ดนี้ผม จะได้สักกี่ต้นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ